สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับแอนอรดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมิวชวนทำกิน วันนี้แอนอรดีและบอยศิริชัย เดินทางไปช่อง3สตูดิโอแหม่งจ๋ายกรุงเทพไปบันทึกเทปรายการ Today Show วันนี้ทั้งคู่มาชุดสีแดงสวยหล่อมาก แอนบอกว่าวันนี้ให้การสัมภาษณ์ FC แฟนคลับไม่เคยได้ยินแน่นอน รอติดตามชมนะคะ ออกอากาศวันไหน เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งค่ะ หลังจากบันทึกเทปรายการเสร็จ แอนอรดีแฟนเพจก็ได้โพสต์ข้อความ โพสต์ว่าขอบพระคุณคุณอาต๋อยไตรภพรายการ Today Show ช่อง 3 ที่ให้โอกาสแอนและพี่บอยได้ร่วมสัมภาษณ์พูดคุยในรายการ ฝากแฟนๆติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟังเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คนใหม่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสาร ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ